เชี่ยกล้องเอียง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปชีวิตประจำวันหลังเลิกเรียนนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับผมก็จะเป็นพวกปลากัดนะครับผมที่ ผมสะสมมานะครับพวกนี้ก็เป็นปลาหางนกยูงนะ มีแมลงเต็มไปหมดเลย เพราะว่าผมยังไม่ได้ตักใส่แล้วเมื่อคืนฝนก็ เกือบตกนะฮะครึ้มๆมันก็เลยมา นี่นะครับ อือหืออร่อยเชีย แล้วก็เผื่อมีใครถามนะครับผมว่าผมวางตะกร้านี้ไว้ใน นี้ทำไม นั่นก็คือเวลาลูกปลาออกมานะครับ มันจะได้เข้าไปอยู่ในนี้เพิ่มความปลอดภัยของลูกปลานะครับ เยี่ยมไปเลย อันนี้ก็จะเป็นตะภาพนะครับผมซึ่งผมให้อาหารไปแล้ว ซึ่งเราก็จะไม่ให้อีก แง่วะดี ลืมขัดหลังให้ แต่ให้ไปขัด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรดาเต่าของเรานะครับ นี่ นี่น่ารัก เอากล้องไม่โฟกัสเลย กล้องไม่โฟกัส โฟกัสเด็ หรือไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไร นี่นะครับก็คือน้องบิ๊ก ซึ่งตัวใหญ่ที่สุดของบ้านแล้วครับ เอาล่ะครับผม นี่ก็คือน้องแฮร์รี่ของเราเออ เออช่างมันเถอะ โอเคนะครับผมนี่ วันนี้เราก็ มีนกหวีดนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้กับแฮร์รี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เอาไว้ใจเย็นแฮร์รี่ เอ้า เอ้า เอาจะลงเหรอเอาลงมา อืม อืมอืม เฮ้ยปีนเก่งซะเหมือนลิงเลย ไปโน่น โอเค เอ๊ะ เก่งมาก ไปอ้อย ไป เก่งมาก อ่ะ เอาไปเลย อืม แซ่บบ่ อืม อร่อยแหละ ฮารี่ยกเยกหน่อย ยกเยก ยกเยก ยกเยกยกเยกยกเยก เก่งมาก นี่เก่งยังเลย ใช้มือจับอย่างโหด ส่วนน้องแสนดีนะครับผมผมก็เล่นกับน้องไม่ได้เพราะว่าน้องดุมากๆแล้วก็เป็นตัวเมียเอายืดเส้นยืดสาย อืม อือ วอร์มไว้วอร์มไว้ <laughs> กินเสร็จยังไงลี่ อ่าโอเคกินเสร็จแล้ว อันนี้ขอมือด้านซ้ายหน่อย เก่งมาก อ่ะให้รางวัล อืม เรียกไข่ปลาไม่อยู่ครับ นี่อันนั้นเรียกแฮร์รี่ครับ ขอมือด้านขวาหน่อย เก่งมาก เอาไปเลย เกาแล้ว อือหือ สงสัยคันนะเนี่ย เอ้ย อืมเก่งมาก เก่งจังเลย อ๋อ โหแฮร์รี่เก่งจัดอะอ่ะ อือหืออร่อยอ่ะยกเยกยกเยกโชว์เป็นหนึ่งกลุ่ม แฮร์รี่ครับขึ้นมือหน่อย ขึ้นมือ นี่อ่ะเก่งมากอ่ะลง ลง เก่งมากเก่งมากเลย ยำยำ เอาไปแล้ว <laughs> ส่วนตัวเล็กของผมนะครับก็สามารถเต้นได้นะ แก้มแดงโยกเยกหน่อยโยกเยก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 เก่งมาก แก้มแดงเก่งจัง ซาบิไปนู่นซาบิมานี่ ซาบิมานี่มา เบี้ย เบี้ย ซาบิ โอ้ประมวลผลอยู่ครับ เอาแฮร์รี่ แฮร์รี่กินอีกเหรอ แฮร์รี่กินอีกเหรอ อ่ะ แม่ดูเหมือนว่าน้องซาบิจะกลัวกล้องนะครับแต่น้องแก้มแดงก็ไม่กลัวนะอายกเยกหน่อยโยกเยกโยกเยกโยกเยกเก่งมาก เอาแฮร์รี่มาแล้ว แฮร์รี่มานี่มา มาขึ้นมือ ปึ๊บ โอเค นอนไปนอน นอนไป โอ้ถือกล้องปวดมือแท้เอาหมุนหมุนหมุนมาหมุนมาเก่งมาก เฮ้ย นี่เก่งมาก อืมกัดกล้อง เอาแฮร์รี่ไป นี่แฮร์รี่เก่งจริงๆนะทุกคน คาบคาบหวยให้ตอนนั้นก็เกือบถูกนะ เนี่ยเอาอาหารวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองให้แสนดีด้วย น้องจะกินไหม น้องจะกลัวผมไหม แสนดีจ๋า น้องเครียดนะครับผมเลยถอนขนตัวเอง ไม่กลัวไม่กลัวนี่ เอาไปแล้ว เอาสวยไปแล้วไม่หนุ่มรอ น้ำแดงยกเยกหน่อย ยกเยก เอาเอาหาย อันนี้ ยำ เอาทิ้ง ทิ้งทำไม ต่อจากนี้นะครับผมก็เป็นเวลาส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็จะไปเล่นอะไรก็แล้วแต่บาบาบาไปเลยนะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม อู้